งาน Thailand Bike of the Year นะครับ ได้ถูกจัดขึ้นโดยบริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน โดยทุกๆปีนะครับเราจะมอบหมายให้ทางนิตยสารมอเตอร์ไซค์นิตยสารในเครือให้เป็นผู้ดูแลจัดการเรื่องการคัดเลือกนะครับแล้วก็การทดสอบ สำหรับงาน Bike of the Year ที่เราจัดมานะครับจำนวนรถก็เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทผู้ผลิตส่งเข้ามาร่วมถึง 7 ยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ค่ายญี่ปุ่นนะครับค่ายยุโรปนะครับรวมถึงค่ายจีนนะครับก็มีเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งรางวัล Bike of the Year เป็นรางวัลการันตีนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์รุ่นนั้นๆหวังอย่างยิ่งว่า รางวัล Thailand Bike of the Year นะครับจะช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ให้ดียิ่งขึ้นไป